ในที่สุดก็มีวันนี้นะครับ วันเดี๋ยวผมได้ปลาเดี๋ยวผมไม่อยากได้เวลาตกในเรือนะครับ ดูครับ โอ้โห แล้วไม่เอียดลาวแล้วตัวเป็นโลนะครับ โลเรือ โอ้โห กินเงี้ยกุ้งเป็น ทางเสาโพงพางนะครับ ผมนึกว่ากระพงแล้ว แล้วก็ขั้นคูเลยครับ อย่าทำเผื่อเอาขึ้นเลย เอาขึ้นไม่ยากครับ แต่ตอนเด็ก <laughs> พยายามที่จะหักเงียงหักไหลเนี่ยแหละ หักว่ามันแตง เรือมันแคบ โอ้โห ทำพรือวะ ดูครับดู ไม่เอียดนะครับ โลเหลือตัวนี้ เดี๋ยวต้องหาวิธีนะครับ นี่แต่ตัวเล็กๆ ผมปล่อยแล้วนะ แต่นี่ใหญ่เกินนะครับ ไม่ปล่อยแล้วกัน จะพยายามให้ระมัดระวังที่สุด